ทุกคนนี่คือโจโจ้อาร์ตคอฟฟี่เป็นคาเฟ่ที่เป็นแบบรับสอนศิลปะด้วยทุกคนที่ตรงพหลโยธินลำปางทุกคน นี่ฮะ ดูบรรยากาศนะฮะรับสอนศิลปะด้วยนะฮะทุกคนเป็นคาเฟ่ในสวนอย่างนี้เลยฮะ เลิศมาก นี่ฮะมีผู้กงผู้กันนะฮะดินส่งดินสอวาดภาพ เนี่ยถนนอยู่ข้างหน้าเป็นถนนพหลโยธินนะฮะถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปถ้าเกิดจากในจอเนี่ยนะฮะก็จะไปเจอค่ายสุรศักดิ์แล้วก็ตรงนั้นอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านป่องนัดแต่ถ้าเราเลี้ยวขวาตรงสามแยกค่ายสุรศักดิ์ตรงนั้นนะฮะก็จะไปซูเปอร์ไฮเวย์ที่ไปทางสนามบินแล้วก็จะเจอ ร้านกินข้าวกินปลา แล้วก็มีทางเข้าที่จะไป รีสอร์ทนะฮะต้นกล้ารีสอร์ทตรงสี่แยกป่าขามตรงนั้นก็จะเป็นวัดป่าขามแล้วก็วัดเอ่อปู่ยักษ์ วัดม่อนปู่ยักษ์ตรงนั้นแล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะเจอวัดม่อนจำศีลซึ่งสวยมากมีสามเจดีย์อยู่ตรงนั้นฮะทุกคนที่เราพยายามที่จะบอกให้โลกรู้ว่าไม่ไกลจากที่เราพักจริงๆทำไมเราต้องเน้นว่าไม่ไกลเพราะบางคนมาลำปางไม่รู้จะไปพักที่ไหนจะไปแต่นู่นนี่นั่นที่ไปซ้ำๆกับคนอื่นนะฮะทุกคนใช่ไหมแต่ที่เราไปพักเนี่ยต้นกล้ารีสอร์ทเนี่ยเป็นธรรมชาติจริงๆนะเดินออกมาก็จะไปอินทราเอาท์เลทที่เป็นเซรามิกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของลำปางแล้วก็เห็นภูเขาสวยแล้วก็ตรงข้ามอินทราเซรามิกก็จะเป็นเอ่อวัด ม่อนจำศีลซึ่งสวยกรี๊ดมากตรงนั้นนะฮะทุกคน เจดีย์สวยมากแล้วก็มีพระเจ้าทันใจด้วยนะฮะทุกคน พระเจ้าทันใจมีเจดีย์สามหลังเป็นเจดีย์ทองเจดีย์ฤาษีแล้วก็เจดีย์แปดทิศทุกคนสวยมากอยากให้ทุกคนได้มาวัดม่อนจำศีลก็จะมาวัดบ้าเอ่อวัดม่อนปู่ยักษ์ตรงนั้นใกล้ๆกันประมาณแปดร้อยเมตรห่างกับวัดม่อนปู่ยักษ์แล้วก็ตรงสี่แยกป่าขามตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไปสนามบินก็อีกนิดเดียวไปเซ็นทรัลก็อีกนิดเดียวทุกคน นะฮะ นี่ฮะ เทพเจ้าแห่งศิลปะนะฮะพระพิฆเนศทุกคน บรรยากาศดีมากข้างหน้าสวยงาม นะฮะจะเป็นแหล่งเรียกว่า ของกินเยอะแยะฮะเส้น เนี่ยฮะเลี้ยวซ้ายออกจากร้านมานะฮะเลี้ยวซ้ายก็เป็นถนนวัฒนธรรมทุกคนไปวัดพระแก้วดอนเต้าก็ใกล้นะฮะสุสานไตรลักษณ์ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่หลวงพ่อเกษมเคยอยู่อะฮะใกล้ๆกันนะฮะเขื่อนกิ่วลมก็จะตรงไปทุกคนนะฮะ เนี่ยร้านจะอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ ร้านนี้เขาดีจริงนะฮะทุกคนไม่ต้องแบบว่า อะไรให้คนเห็นชัดเจน แต่ว่าคนที่จะเห็นนี่ต้องด้วยแบบวาสนาโชคชะตา ได้มาเจอร้านดีๆ บรรยากาศดีๆ เมนูเลิศๆ มีอเมริกาโน่ มีสมูทตี้ครบชากาแฟฮะทุกคน ทำเลแบบว่าสุดยอดจริงๆ เหมาะที่จะทำเป็นกาแฟคาเฟ่แบบ art art อย่างนี้เนาะ โจโจ้ Coffee Art ฮะทุกคน นี่ฮะจำง่ายๆ อยู่ติดกับปั๊มเอสโซ ลำปางนี่ฮะปั๊มเอสโซลำปาง นะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบรรยากาศของร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนวดเนิร์ดไปนะฮะทุกคน ไปเราไปข้างในกันทุกคน นี่มีคอร์สเรียนนะฮะทุกคนย้ำอีกทีหนึ่ง JoJo's Coffee and Art สำหรับผู้ที่สนใจเรียนคอร์สศิลปะนะฮะ ชอบดอกอย่างนี้จังเลยทุกคน นะฮะ มีความม่วงเหลืองอยู่ในตัวเลิศมาก นี่ฮะมีความเป็นเถาองุ่นโอ้ยถ้ามีเป็นองุ่นยิ่งดีนะทุกคน เพราะอากาศที่ลำปางก็ใช้ได้อยู่นะครับอาจจะไม่หนาวเหมือนบนดอย นะฮะ นี่ฮะคนก็จะมา บรรยากาศดีมาก เหมือนเป็นบ้านตัวเองนะครับทุกคนใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะฮะ อยากให้ทุกคนติดตามทุกคลิปที่เรามาทั้งลำปางเชียงใหม่พิษณุโลกทั่วไทยเลยนะครับ มีสิ่งดีๆมาฝากให้กันนะครับไม่ซ้ำใครนะฮะถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆอย่างที่บอกว่าก็มีโฆษณาเข้าอยู่ตลอดเราก็จะภูมิใจว่าสิ่งที่เรานำมาฝากเนี่ยมีคุณค่ามีความงดงามอยู่เสมอนี่คือ JoJo Art Coffee ครับ Coffee Art เนาะ JoJo's Coffee Art ทุกคนมีคนเข้าตลอดเลยฮะทุกคนช่วงนี้ นะฮะ